พรบ ฮัจญ์ปี59นะฮะ เขาเอาอธิบดีกรมการปกครองเนี่ยครับไปเป็นเลขาธิการของกองสนับสนุนกิจการฮัจญ์เนี่ย เอาอธิบดีกรมการปกครองของประเทศไทยฮะไปเป็นเลขา มันเหมาะสมไหมแบบนี้ แปลว่าอะไรครับตำแหน่งอธิบดีกรมการปกครองเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่สูงถูกไหมครับ บริหารงานดูว่าอันไหนที่มันเป็นภัยอธิบดีกรมการปกครอง แต่นี่อะไรครับไปเอาอธิบดีกรมการปกครองไปเป็นเลขา ให้กิจการฮัจญ์เขาอะมันทุเรศไหมอะ แล้วอย่างนี้ไม่ต้องแก้เหรอกฎหมายอย่างเงี้ย
ยโสโอหังไอ้พวกนี้
ถ้าไม่ปฏิบัติตามติดคุกด้วยใช่ไหมครับ
แล้วก็มีกฎหมายอีกว่าถ้าไม่สนับสนุนกิจการฮัจญ์เขา ติดคุก5 ปีปรับ100,000 บาทมีโทษหนักกว่ากฎหมายอาญาอย่างเงี้ยฮะ กฎหมายอิสลามเนี่ยที่จะมาบังคับในประเทศไทย
กฎหมายผีบ้า
มันเหี้ยไหม นะฮะแล้วยังไม่
เออชั่วเหี้ย
แทนที่จะมาแก้กันนะครับ
ก้มหน้าก้มตารับใช้มันอยู่ได้
แก้กฎหมายแบบนี้ ครับ อ่ะคุณมามั่งครับ เรื่องคำสอนในคัมภีร์กุรอานแต่คำตอบกลับมาว่า จากกรมการปกครองจากกองสนับสนุนอิสลามและกิจการฮัจญ์ตอบกลับมาว่าให้ไปถามจุฬาราชมนตรีเองเรื่องนี้คิดเห็นยังไงฮะ คำตอบแบบนี้มันเหมาะไหมฮะ
เขาปัดความรับผิดชอบนะคะจะตอบสักนิดนึงค่ะคือเราเห็นคนไทยทางภาคใต้นะคะถูกฆ่าตายไปเป็นหมื่นๆศพอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้คำสอน ที่ถูกฆ่าตายไปเป็นหมื่นๆศพเนี่ยเพราะว่าไอ้คำสอนที่เขาบ่มเพาะกันมาแบบเนี้ยนะคะแล้วทีเนี้ยกระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองเนี่ยยังจะ ผิดชอบยังจะบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับเขาอีกเนี่ยมันถูกต้องแล้วเหรอคะนะคะอันนี้เขาไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอคนไทยตายไปตั้งเยอะแยะขนาดเนี้ยแล้วมันยังมีคำสอนของเขาเพิ่มอีกนะคะผอดีที่เกี่ยวกับเดือนรอมฎอนเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าฆ่าคนต่างศาสนาที่ไม่ศรัทธาอิสลามเนี่ยจะได้บุญมากเป็นกี่ร้อยเท่ากี่หมื่นเท่าอะไรของเขาเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจหรอกนะคะแต่คือถ้าเกิดเขาฆ่าคนในช่วงนี้ได้อะเขาก็จะได้บุญเพิ่มมากขึ้นเป็นพิเศษเลยค่ะเนี่ยค่ะคำสอนแบบนี้ค่ะมันอันตรายต่อคนไทยคนพุทธมากเลยแล้วเขาฆ่าเนี่ยพอเขาเอ่ยนามอัลเลาะห์เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่บาปแล้วเขาไม่ผิดกฎหมายผิดหลักศาสนาของเขาแล้วอย่างเงี้ยแล้วเอาคำสอนแบบนี้มาใช้คนไทยเราซึ่งเราไม่ได้มีคำสอนที่ให้ไปฆ่าใครไปทำร้ายใครอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็กฎหมายของเราอ่ะมันก็ผิดหลักกฎหมายด้วยแต่กฎหมายของอิสลามล่ะถ้าไปฆ่าคนอะไรเนี่ยจะทำอะไรได้บ้างอันนี้ค่ะตามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ไม่ได้มีความสงบสุขเลยก็ยังมีการฆ่ากันตายอยู่ตลอดนะคะแล้วกรมการปกครองก็ยังนิ่งเฉยยังปล่อยให้เรื่องมันคาราคาซังไปแบบนี้เรื่อยๆค่ะไม่ทำอะไรเลยไม่กล้าที่จะจัดการอะไรให้เราเลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็น่าเห็นใจนะคะเขาก็น่าจะสงสารพวกเราบ้างค่ะผอดีคนแต่ละคนที่ต้องสูญเสียค่ะเขาไม่ได้นึกถึงตรงนี้เลยถ้าหากว่ามันมาถึงกับตัวของเขาเองบ้างอ่ะต้องรอให้ถึงวันนั้นเหรอคะผอดีคะเขาถึงจะทำอะค่ะ แค่นี้ก่อนค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
ให้รู้
อันนี้ข้อ2เองนะท่านผู้ชมครับ
อยากให้รู้ยอม
หน้าที่พวกเราไงหน้าที่พวกเราต้องไปกระทุ้ง
อ่ะมาดูข้อต่อไปข้อ3นะฮะท่านผู้ชมครับ ถึงบอกว่าให้ตอบมาเหอะจะตอบ แบบทำงานหรือตอบแบบปัดความรับผิดชอบก็ตอบมา ข้อ3นะครับ กิจการฮาลาลสร้างความเดือดร้อนให้กับคนไทยพุทธซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศไทยต้องเสียเงินค่าตาฮาลาลแฝงกว่า 170,000 รายการคิดเป็นปี ปีละหลายแสนล้านบาทต่อปี นี่คือความเดือดร้อนของประชาชนนะครับมาดูคำตอบจากกรมการปกครองจากกองสนับสนุนอิสลามและกิจการฮัจญ์ จาก สนับสนุนอิสลามและกิจการฮัจญ์ในกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยครับคำตอบนะครับข้อ3นะครับ เป็นอำนาจหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการการอิสลามแห่งประเทศไทยครับที่จะชี้แจงข้อเท็จจริง ตามพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลามพ.ศ. 2540เขาตอบมาอย่างนี้ฮะท่านผู้ชมครับข้อ3กิจการฮาลาลสร้างความเดือดร้อนให้กับคนไทยพุทธซึ่งคนส่วนใหญ่ของประเทศต้องเสียเงินค่าตาฮาลาลแฝงกว่า 170,000 รายการคิดเป็นปีละหลายแสนล้านบาทต่อปี คำตอบที่ได้มาคือ เป็นอำนาจหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการการอิสลามแห่งประเทศไทยที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงตามพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลามพ.ศ. 2540นี่โยนไปนู่นเลยฮะ โยนไปที่กรรมการการอิสลามให้ชี้แจงเองนะฮะ